สวัสดีทุกคนครับ ในมือผมนี่คือคาโป้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี โดยเฉพาะนักกีตาร์โปร่งหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าขาดไม่ได้เลยนะฮะจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันต่อยอดการเล่นได้เยอะ นะฮะเพิ่มลูกเล่นเพิ่มอะไรเข้าไป สามารถที่จะทำให้การเล่นกีตาร์ร้องเพลงง่ายขึ้น ผมคงไม่ได้พูดถึงเรื่องตรงนั้นนะครับ ว่ามันใช้งานอย่างไรเข้าใจว่าก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วแต่ วันนี้จะมาโฟกัสนะครับในเรื่องของ ถ้าคาดไปปุ๊บแล้วเนี่ยโทนเสียงกีตาร์มันเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะเป็น guideline เป็นแนวทางให้กับคนที่ยังไม่เคยใช้คาโป้เนี่ยได้ลองพิจารณาดูว่า ตกลงว่า มันเปลี่ยนไปยังไงคาดเนี่ยนะฮะคือไม่ได้ว่าพูดถึงเรื่องของการทดคอร์ดทดคีย์อย่างเดียว แต่อันนี้เราจะว่ากันหลักๆก็คือในเรื่องของโทน ของกีตาร์เลยนะฮะเปลี่ยนแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองคาดสัก fret ที่3ดูแล้วกัน โอเคครับ ผมจะลองเล่นฟอร์ม G นะ ก็จะมี G มี E minor มี A minor มี C มี D แล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองเกาสายดูครับ ลองตีคอร์ดดูสิ ก็ดูคร่าวๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปอยู่ 2-3 อย่างให้ทุกคนจากตอนที่ยังไม่คาดนะฮะ 1 เสียงมันจะ volume มันจะลดลงก็คือความดังความเบาเนี่ย คือความดังมันจะหายไปจากเดิมเนี่ยประมาณ 10% สังเกตได้เลยครับ ประมาณ10 ถึง 15% เยอะไหมฮะบางท่านอาจจะ บอกว่าเยอะบางท่านอาจจะบอกว่ามันรู้สึกได้ยังไงวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ขนาดนั้นเชียวเหรอเอาง่ายๆก็คือทำไมผมบอกว่า10เนี่ยเพราะมันรู้สึกได้ว่ามันเบาลง ไม่ว่าจะเล่นตีคอร์ดว่าจะเกาสายนะครับเสียงจะเบาลงหน่อยนึง ย้ำนะครับไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีนะ สมมติว่าถ้าเปิดถ้าเอาไอ้ตัวนี้ออกนะฮะเอาคาโป้ออกแล้วก็ตีคอร์ดธรรมดาเนี่ย สมมติว่าเสียงมา 100% แต่คาดคาโป้ปุ๊บน่าจะมาประมาณ 90หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นหน่อยนึง แล้วก็การเกาสายก็เหมือนกันนะครับ ประเด็นที่2ก็คือเสียงมันจะทุ้มลงไป นะฮะย่านเบสมันจะเยอะขึ้นมันจะทุ้ม แล้วหางเสียงมันจะสั้นกว่า ที่ยังไม่ได้คาดอยู่นิดนึง ก็ประมาณ 10% เหมือนเดิม นะครับประมาณ 10% เหมือนเดิม ดังนั้นทุกคนลองชั่งใจดูสิฮะว่า โทนกีตาร์เสียงกีตาร์ที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรบ้างนะฮะเอาเป็น guideline ผมบอกให้แล้วนะครับว่า 1 มันทุ้ม 2 มันเสียงมันเบาลง ยิ่งถ้าเพื่อนๆคาดต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะถ้าคาด fret ที่ บางท่านคาด fret ที่2นะครับ อาจจะไม่เท่าไหร่ อาจจะพอได้เห็นความใสกังวานในเมื่อเทียบกับตอน ยังไม่คาดเนี่ย อาจจะแบบว่า diff กันหน่อยนึงนะครับแต่ก็สังเกตได้แล้วแค่ฟังนี่ก็รู้นะฮะแต่ถ้ายิ่งคาดลงมาลึกๆเมื่อไหร่สมมติว่าผมคาดใน fret ที่4นะฮะนี่ โอเค ยิ่งจะทุ้มนะครับเสียงยิ่งจะทุ้มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ความทุ้มจะเพิ่มแต่ความดังความเบายังอยู่เท่าเดิมนะครับไม่ว่าจะคาดตรงไหนก็แล้วแต่เหมือนว่ายิ่งคาดลงมาลึกๆเนี่ยในลึกๆลงมาเนี่ย เสียงจะทุ้มมากขึ้น นะฮะ ดังนั้นให้ไปเป็น guideline นะครับว่า รับกันได้หรือเปล่าชอบกันไหม บางท่านมันอยู่ที่รสนิยมส่วนตัวไงฮะบางท่านบอกว่าไม่ชอบกีตาร์เสียงทุ้ม ชอบกีตาร์เสียงที่แบบว่ากังวานมีหางเสียงยาวๆเหมือนกับอย่างเงี้ยก็คือเล่น แบบไม่ต้องคาดแบบสายเปิด ถ้าเกาสายก็ชัดเจนอันนี้ขนาดว่าเกาด้วย ปลายนิ้วนะฮะ เกาด้วยปลายนิ้วก็โอเคเสียงก็ชัดเจนดียิ่งถ้าเกาด้วยปิ๊กอะ เสียงนี่แข็งมาเลย นะครับเป็นไงฮะ นี่คือคาโป้นะครับ สิ่งนี้ฮะ ก็หาซื้อได้นะครับในร้านค้าใน Shopee เยอะแยะมากมายนะครับผมก็จัดมาราคาก็100 กว่าบาทเองหรือบางที่อาจจะไม่ถึงด้วย จริงๆมันก็มี ประมาณ 2-3 แบบนะครับแบบที่ใช้สกรูใช้เกลียวน็อตเนี่ยหมุนนะครับหมุนยึดเข้าไปก็มีแบบนั้นอันนั้นแบบจะแพงขึ้นมานิดนึงแต่ก็แพงกว่ากันไม่เยอะหรอกครับหรือจะเป็นแบบง่ายๆก็คือออกแรงนะครับออกแรงแล้วก็บีบๆแล้วก็กดเลยนะฮะตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ก็คือคาโป้นะครับโอเคลากันไปก่อนนะครับทุกคน